สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมา preview โปรแกรม ที่เอาไว้ read data จากไฟล์ .dat นะครับ .dat มาไว้ที่ไฟล์ Excel นะครับตอนนี้คือโปรแกรมผมรันอยู่แล้วก็ read ค่าจากไฟล์เนี้ยมาไว้ที่ไฟล์ Excel แล้วนะครับ ก็ เรียงตามลำดับก็คือ ในช่องใน Channel ครับ มันจะแยกเป็น Channel เนาะ ก็คือ Channel 1 ก็อยู่ช่องนี้ Channel 2 ก็อยู่ช่องนี้ครับ Channel 3 อยู่ช่องนี้ นี่คือ Channel 2 มันมีจำนวนค่าน้อยกว่าก็จะเห็นว่ามันเป็นเท่านี้ ส่วน ไฟล์ Excel มันจะมี maximum line อยู่ที่ 42 ครับ ผมก็เขียนกันไว้ไม่ให้มันแบบเขียนเลย 42 มา เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะ ก๊อปไฟล์ .dat นะมาวางอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ โปรแกรมก็จะ read ไฟล์ที่ก๊อปมาใหม่นะ ซึ่งไฟล์นี้ต้องมีเลข มีชื่อที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ที่ผมกดรันใหม่เนี่ยก็คือ ตอนก่อนรันแล้วกดอัดวิดีโอครับ ตัวรันมันจะทำให้วิดีโอมันอัดไม่ได้ ผมก็เลยต้องมากดในวิดีโอแทน ก็เลยจะเห็นว่ามันต้องมีการกดรันอีกรอบ จะเห็นว่า ไฟล์มันก็โดน read มาเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้มันก็เต็มแล้วถูกไหมครับ ตรงนี้เต็มแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่เต็ม ถ้าเกิดว่าเราเอามาวางอีก ปุ๊บ มันก็จะ read มาวางอีก โดยที่ที่จริงมันควรจะเลยละ แต่ว่า มันไม่เลยเพราะผมเขียนกันไว้ ตอนนี้ก็คือน่าจะตันของมันละ ก็คือ ประมาณตันประมาณ นี้ 5 ไฟล์ 3 ไฟล์ครับ ขึ้นอยู่กับข้อมูลว่าถ้าข้อมูลมาเท่ากันก็ อาจจะ ดีกว่านี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นพรีวิวให้ดูคร่าวๆครับ เท่านี้ โอเค